ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับ168นะครับ สิทธิศักดิ์168แฟนเพจนะครับเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ เราจะมาพยากรณ์ในส่วนของสัญลักษณ์นะครับที่ขึ้นอยู่ใต้นะครับนิ้วก้อยนะครับหรือเนินพุทธนะครับลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นเส้นนะครับที่วิ่งขึ้นไปนะครับลักษณะแบบนี้ แล้วแต่บุคคลนะครับ บางคนก็เส้นยาวบางคนก็เส้นสั้นลักษณะนี้ ลักษณะการพยากรณ์หรือทำนายก็จะเป็น ในส่วนของ เขาบอกว่าลักษณะเนินพุทธนะครับก็จะเกี่ยวกับการเจรจาพาทีนะครับหรือเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์นะครับหรือการทำธุรกิจเนี่ยแหละนะครับเนินนี้นะครับเนินพุทธอย่างเดียวเลย ให้ทุกคนจำไว้นะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะครับหรือการพูดจานะครับหรือเป็นเซลล์นี่ยิ่งดีนะครับ หรือคนที่นะครับ พบปะในส่วนของลูกค้านะครับไปหาลูกค้า การพูดการจาก็จะดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของลายเส้นนะครับลักษณะ ที่เขาบอกว่านะครับ เนินพุทธนะครับเส้นอยู่ใต้เนินพุทธนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของตามหลักหัตถศาสตร์นะครับเขาบอกว่า1ก็คือจะเป็นบุคคลที่พูดจาดีนะครับ ข้อที่2นะครับเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์นะครับข้อที่3นะครับ ก็จะการค้าการขายเนี่ยดีนะครับค้าขายดีมีกำไรนะครับ ข้อที่4นะครับถ้าเป็นนักบวชนักเทศนี่ยิ่งแจ๋วเลยนะครับเพราะว่า เทศไปเนี่ยคนก็ยิ่งจะศรัทธานะครับแล้วก็ เทศได้อย่างไพเราะนะครับหรือคนติดนะครับเอาง่ายๆถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเส้นหลักก็ต้องดีด้วยนะครับ เส้นหลักมีอะไรบ้างก็คือเส้นชีวิตนะครับ จะต้องดีหมายถึงยังไงนะครับก็จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะนะครับ ก็จะถือว่าในส่วนของการพยากรณ์นะครับที่บอกไว้ข้างต้นนะครับส่งเสริมกันแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของเส้นที่อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับหรือเนินพุทธ หรือการเจรจาเนี่ย เส้นแรกนะครับที่เราจะมาวาดนี่ก็คือในส่วนของ เส้นหลักในชีวิตมนุษย์นะครับก็คือเส้นชีวิตนี่แหละนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับจะต้อง ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดก็คือไม่เป็นเกาะนะครับ ไม่ขาดถ้าขาดตรงไหนก็แสดงว่าช่วงนั้นนะครับท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับหรือถ้าเป็นเกาะก็จะเกี่ยวกับโรคภัยไม่ว่าจะเป็นกรวยไตระบบลำไส้นะครับ ระบบขับถ่ายต่างๆนะครับจะไม่ดีนะครับแต่ว่าในส่วนของลักษณะเส้นที่2นะครับก็จะเป็น เส้นในส่วนของ สมองนะครับเส้นสมอง บางคนนะครับเส้นสมองอยู่ห่างจากเส้นชีวิตแบบนี้ก็คือ จะเป็นบุคคลที่พูดยากนะครับดื้อรั้นนะครับถ้าเป็นลูกเป็นหลานบอกไม่ค่อยเชื่อฟังนะครับถ้าเส้นในส่วนของ ลักษณะเส้นสมองนะครับออกห่างจากเส้นชีวิตนะครับยิ่งออกห่างเยอะเท่าไหร่ยิ่งไม่เชื่อฟังเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของเส้นสมองนะครับ ถ้าสั้นแบบนี้ก็จะแสดงว่าปฏิภาณไหวพริบจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้ายาวมาแบบนี้นะครับ ปฏิภาณดีนะครับ เฉลียวฉลาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลักษณะของเส้น ในส่วนของสมองนะครับ เส้นที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของ เส้น นะครับใจหรือเส้นจิตใจนะครับ ก็อยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ยนะครับ วิ่งขึ้นมานะครับ บางคนก็หยุด อยู่ใต้นิ้วกลางนะครับ หรือ เนินเสานะครับ ถ้าแบบนี้แสดงว่าเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ การเข้าสังคมการอะไรเนี่ยไม่ค่อยชอบเข้านะครับ ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวนะครับ หรือถ้าดีนะครับ ก็จะวิ่งเข้าเนินพฤหัสแบบนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ภายภาคหน้านะครับ ท่านมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะครับ สามารถที่จะสั่งการโดยชี้นิ้วเนี่ยชี้นิ้วสั่งงานได้ แต่ว่าเส้นลักษณะวันนี้ที่จะมาพยากรณ์ก็คือเส้นขีดนะครับ ที่อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ หรือเนินพุทธ นะครับ แบบนี้เนี่ยแหละ ในส่วนของการพยากรณ์มีกี่เส้นก็ดีหมดนะครับ การพยากรณ์เป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าเนื้อข้อที่1นะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่พูดจาดี พูดจาดีก็คือถ้าเกี่ยวกับการค้าขายยิ่งเนินพุทธนะครับ จะเกี่ยวข้องกับค้าขายนะครับ หรือทำธุรกิจเนี่ย ยิ่งจะพูดจาดีนะครับ ข้อที่2ครับเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์พูดแล้วมีเสน่ห์นะครับ คนหลงนะครับ คน ถ้าเราค้าขายเนี่ยคนก็จะสั่งจองออเดอร์นะครับ เยอะๆนะครับ ข้อที่3ก็คือค้าขายดีมีกำไรนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ข้อที่4นะครับ ถ้าเป็นนักบวชนักเทศนะครับ ยิ่งเทศนะครับ คนยิ่งติดนะครับ ยิ่งเทศไปเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ลักษณะนี้เขาบอกว่า จะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจแล้วก็การมีเสน่ห์เรื่องของการพูดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบนะครับ การนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ